อันนี้ขายยังไง
อันละ100ครับ นี่200เหรอ
โอ้ ไม่เคยเห็นเลยตัวจริง เหมือนที่โกนหนวดว่ะ
อ๋อ
น่าจะที่โกนหนวด
งานไม้งานเก่างานเหล็กเก่าเนาะน่าจะเก่านะเนี่ย
อืม อืม
อย่างที่จับอะไรนะ
ของมันเยอะไปหมด ยันเข็มเย็บผ้าเลย
ของจริงนะ ดวงใจสลายแล้วพี่ไม่ซื้อกันเลยเนาะ
ฮะ
น่ะ มันจะเก่าอ๋อนะของจีน
อืม โอ้โน้ตบุ๊กยังมี เทปรีว เสียงสุเทพ
เป็นอะไรนี่ผมยังไม่รู้เลยนะ
มันใช่มันคล้ายๆเทปรีวสมัยก่อน
เหรอ
มันจะมาก่อนเทปพี่
มันจะมาก่อนเทปเลยนี่
ครับแต่เสียงมันจะดีกว่าแต่ว่าเครื่องมันใหญ่มันหายาก
เออ
หายากแล้วเครื่องมัน
ใช่ใช่เครื่องมันไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้น่าจะเป็นอันนี้แหละเนาะนี่
โอ้หายากนะหายาก
เอาไม่ใช่นั่นแผ่น
เออไม่ใช่
อันนี้ของมันครับพี่ คุณจะสลาย
เอาอันละ 20นี่
หายากเลยอืม โอ้ สวยเลยอันนี้ อ๋อ
รุ่นนี้ทันเนี่ย
ใช่ใช่
เล่นมันยอมไปไหนเลยนะอยู่ในหออย่างเดียวนะ
ของพี่เองเหรอ
ของใช่ครับ เมื่อก่อนเปิดร้านเกม
<laughs> อ๋อถึงว่านะ โปรไฟเตอร์เลย
อันนี้เพหนึ่ง
ใช่เพลงหนึ่ง
ใช่ป่ะ
อืม
มันยิ่งเก่าเลยเว้ย
ครับมาที่เดียว
ของกินก็มี
อืม
ให้จ่ายหมดยูเมะก่อน
อะไรมัน
อ่าฮะ
รูปอะไร
ไอ
การ์ตูน
อะไรนะ
อันอย่างก็ค่ะ
ไอ้มูเมนอะไร
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ Superwoman อ่ะ Superwoman นะ
เป็นของ Converse อ่ะ
ค่ะ
ใช่ด้วย
ใช่ใช่สวยดี
สวยอ่ะ
เออสวยดี
ได้ร้านมือสองมา
อ่าฮะสวยสวย โอ้
แท้แท้
แท้เลยด้วย
10 บาท
คอน อันนี้ ยากิเซรี
เซลล์รากผมแล้วก็
เอาวิ่งครับ
ทำไมมันเล็กอย่างเงี้ยพี่
เซลล์เล็บต่างๆนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยหวังผลได้นะคะในเรื่องของสารสกัดนะคะความเข้มข้นนะคะแล้วก็มีมาตรฐานการ
มันเป็น เล็กนะแต่ว่ามันใช้ไฟ 110นะครับ
อ๋อ
ครับต้องใช้หม้อแปลง
อ่าอ่า
ครับ
ไม่ใช่ของไทยแน่แน่
ครับครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ไทยครับ
หิวเลยอ่ะ
ครับอันนี้ใช้รีดได้ รีดได้อยู่แต่ว่าต้องเปลี่ยน ไฟ110
สวยสวย เรือ อีกทีนี่ว่า มันเป็นโทรศัพท์บ้าน
อ๋อฐานมันไม่มี มันต้องมีฐานของมันด้วย เสือปะ
นี่ครับ อันนี้ก็ตอนนี้ไอ้เนี่ย อะไรนะแสดงที่เป็นคู่ แล้วตัวชั้นวางเทปขายไง
400เจ้า
อ๋อโอเค
เออได้ได้ได้เดี๋ยวสแกนเอาน่ะ
อ๋อ 40 ที่แผ่นเสียง อืม 450โอ้ตู้เซฟ
โอ้นี่แป้งโบราณอ่ะ
อันนี้ก็สวย
ไอ้เนี่ยเตยไอ้ อันละ30 บาทครับ แล้วแต่ครับวาง
อืม อ่ะแล้วขวดอย่างเงี้ยขายไงอ่ะ ปะ
ว่านขวดน้ำหอมก็ได้น่ะ
ไอ้คู่หน้าครับ100
อ๋อเป็นคู่เลยใช่ป่ะ
เอาไปคู่เลย
อาหารไก่เล็ก
อ๋อเป็น
โปรตีนมันสูง
อาหารไก่เหรอครับ
ครับอาหารไก่เล็กครับ
อืม อ๋อ
ไอ้นี่ต้องติดครัวผมซื้อครัวไว้
ยานะประสานเหรอ
ยา
ประสานนอแรดอ๋อสารนอแรด
สะนอแรดอะไรนะแอสไพริน
อืม นี่ก็ทำใจ หายากมากเลย
โบราณ หมาโยงเท่เว้ย
อืม งานสร้างคัสตอมมา
เออกระท่อมเลยอ่ะ เออ
อืม
แก้วแบ็คและ
พี่เคยทันไหม ร้านอะไร
ไม่รู้แต่สวยเลย
อืม เยาวสุนทร เยาวราชอินทรีย์
อืมร้านทองนะ
<laughs> มี พีระมิด ดาวอน
เอาผงเงินมาผง ฟิลิปเหรอ
อืม <laughs>
ไม่เคยเห็นเลยนะ
เป็น เนี่ยมันจะออกมาอย่างนี้
อ๋อเป็นเทป
ใช่จะมันเป็นเทป
นึกว่าซีดี
ไม่ใช่ลูกเล่นมาเป็นเทป
เป็นเทปเหรอ <laughs> นึกว่าซีดี
อืม
เจอหมวกพี่เข้าไปงงตึ๊บเลย เล็กมากเลย โทรศัพท์เมื่อก่อน
ใช่
นิดเดียวฮะสองชิ้น
ยอดเลยคนอืม
เล็กนะ
เล็กมากเลยอะโทรศัพท์
การ
ต้องขออนุญาตคนที่
ลูกเป็ด
โอ้
ว่ารับก่อนกำลังทักแชทหา
โอ้อะไร
ไม่ยาก
หนักด้วยนะ
อืม
ครับยังไงถ้านี่ก็ผมจะโทรหาเบอร์นี่นะครับ
มีทุกอย่าง
ครับสวัสดี
ตัดแล้วก็สวมไปเลยอ่ะโอ้เจ๋งว่ะ โอ้ผมของด้วย
อ๋อกลองด้วยเหรอ
ใช่
ใช่ไหมเป็นกลองด้วย
อืม เจ๋งนะสเตนเลส
ใส่ไงวะเออ
นี่อะไรไม่รู้
รูระบายด้วยวะ
อ๋อ
โอ้โห สวยอ่ะ
ของผมเป็นรูปเรือใบ แต่เราเดี๋ยวให้ดูรูป
ตัวนี้มันเป็นกลอง
ผมไม่ทราบว่ามันจะเป็นของรถอะไรเนาะแต่เป็นมอเตอร์ไซค์ไง
หรือเปล่า อือฮึ อืม
มันเป็นรุ่นที่ ดัดแปลงเอง
ครับ
ใส่ชอปเปอร์แล้ว
ไอ้ยา อ่ะมันจะสวมยังไงวะเนี่ย
โอ้เสียบไปเลยไปแน่นกะ
210
อืมสเตนเลสด้วย
อืม
200น่าเอาไปวาง
เออ
อาจจะมาเดิน ฝรั่งเศส พลาสติกว่ะ
แก้ว มีแก้ว มีเทปนี่ด้วย
ใบอะไร
สาม
300
อืม
4 ลิตรครึ่ง
อืม อืม ของ ว่าจุดนี้เป็นน้ำหอมเลยใช่ไหม
อ่า อ่า ผมนึกว่าถอดนี่ออกเอาหลอดไฟใส่นี่มันคล้ายๆลูก
อืม เออใช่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 เออ
<laughs> เจ๋งนะเป็นแก้วด้วยมัน
สวยดี
ไอตัวแสงไม่ออก
อืม เสียดายเสียดายตรงนี้
ไม่ได้นี้ก็ดีละ
อืม ตัวนี้เท่าไหร่นี่เนี่ยพี่
อันนี้ขาย350ครับ
เป็นงานช่างเนาะ
ครับผมงานช่าง
สวยอยู่
ย่ำจ้าง กลางได้แล้วพับ มาแล้วเอามาพับเนี่ยเนาะมันเป็นซีเมนต์เนาะขุดไปหมิ่นไปหมิ่นมาโอ้ไปขูดซีเมนต์ ปูดเลยอะเต็นท์อะ
อ๋อ
อันนั้นทาบครับ
อ๋อเป็นแค่ทับ ตัวทับเท่าไหร่พี่
ครับเอามีเอา600อ่ะ
อืม
ใหม่ตอนนั้นใหม่เลยนั่นอ่ะ
โคแมน
ผมคัดไว้ให้นะ คัดสองตัววางไว้นะ
เอาหรือไม่เอา
ขออนุญาตถ่าย โอ้ ไม่เคยเห็นเลยตัวจริง ตัวนี้เป็นงานช่างหมดเลยใช่ไหม ปุ่มกดเจ๊ก
ไปนิดหน่อยครับ
มีเจ๊กก็ได้ด้วย
โทรทัศน์ติด วิทยุติด
ทีวีเป็นขาวดำหรือเปล่าครับหรือว่าสี อ๋อรุ่นขาวดำเลยนะ โอ้อันนี้ปล่อยอยู่เท่าไหร่พี่
2,500
2,500อ๋อมีสายไฟด้วย
ไฟเข้าครับ ไฟติดหมดเลย ยกเว้น มันไม่หมุนไม่เปลี่ยนสายพาน
สวยสวย ใช้เป็นเชื้อเพลิง
เป็นเชื้อเพลิงครับจุดไฟแล้วมันก็หมุน
อ๋อมันหมุนโดยใช้อะไรพี่
ลูกสูบครับเหมือนรถยนต์
อ๋อ
โอ้คนคิดนี่ ไอเดีย
ล้ำเดีย
แล้วลุงเล่น
กลับแล้วเนาะ
ครับเดี๋ยวซื้อไอ้ตัวเอสอีกยังไม่เสร็จเลย
แม่จะไปคนเลยก็ผมมึงเนี่ย
เอ็มไอมา
อันนี้ขายยังไง
อันละ100ครับ นี่200อ่ะ วงอะไรฟางเหรอฟางกระเสก
ใช่ใช่
ว่าเลยว่าเลย ว่าเลยเอาเอา
ใบนี้มัน
สมบูรณ์เนาะ
สมบูรณ์อยู่ไม่บุบ
เล่นรุ่นนั่นแค่พวกในอ่ะมันมีพวกในทุกกลุ่มเลย
ของมันนั่นหมดเรื่องแล้วพี่หลัง เนี่ย
ตัวชาร์ปเนี่ยสวย
200ไปแล้วไป
พอแล้วกัน
หมายก่อนก็ซื้อก็ต้องมีเอกสารแบบนี้เนาะ จะได้ว่าไม่รู้จะได้รู้ว่าไม่ขโมยมาใช่ไหม
นี่อะไร
ลอกเกวียนครับเกวียน
ใบขายวัว
พร้อมแค่ได้ใบขับขี่เก็บไว้ตรงนั้น
ไอ้ขี่รถทีม
แม่น
หายาก
นี่ใบขายวัวควายเนาะ
โอ้ ยังมีอยู่
โอ้เอาไปติดฮะไอ้เซฟตี้บาร์ได้นะถ้ามันขนาดมัน
เหมือนกับใช้กับพวกรถซีนะผมว่าดูแล้ว
ถ้าไม่แพง ฟ้าเลย
อันไหนครับ เอา20 บาทได้เหรอครับ
ก่อนที่เราก็เป็น family ใช่ไหม
ครับพี่ ลองดูก่อนครับชอบ150 บาทครับพี่พอไหวไหมครับ
สวยดีสวยดี
โชว์ครับผม
สวยดี
ทั้ง150 บาทครับพี่ชอบไปซื้อครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับพี่
ที่นี่เท่าไหร่พี่
พี่คนเล่า
อันนี้
คนเล่า
30 ปีได้แล้วตรงนี้นะ
โคราชแท้
โอเคครับผม
ย่า
มันราคานี้แหละเนาะถ้าต้นใหญ่
นี่มัน20ใช่ป่ะ พี่
20 บาท
เป็น
10 บาท 10 บาทค่ะ
ไม่มีกรอบเป็นร้อย ครั้งที่แล้วมา100